แม่อ่อน เกษตรกรจังหวัดมหาสารคาม นั่นอะไรครับ
ดินขี้เอียด
ดินขี้เอียดคืออะไรครับ
กับดินเข้มนี่ล่ะ
ภาคอีสานมีปัญหาพื้นที่ดินเค็มกว่า สิบเจ็ดจุดแปด ล้านไร่ หนึ่งในนั้นคือที่นาแม่อ่อน ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม บางจุด เค็มจนเห็นเกลือเคลือบอยู่ตามผิวดิน และเมื่อได้เรียนรู้ศาสตร์พระราชา และพบว่าหลักวิชากสิกรรมธรรมชาติจัดการกับดินเค็มได้ แม่อ่อนจึงมุ่งมั่นตั้งใจนำหลักการมาปรับใช้ด้วยการทำทันที
ถ้าดินบ่ดีเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ อาจารย์กับในหลวงเพิ่นเน้นเรื่องดิน ต้องเฮ็ดเรื่องดินก่อน ถ้าเฮ็ดเรื่องดินได้แก้ดินได้มันปลูกของขึ้นมันมีกิน ปัญหาอย่างอื่นมันก็แก้ได้ การเรียนรู้เฮาก็เรียนรู้ในการลงมือเฮ็ดของเฮา จริงๆการแก้ปัญหาดินเนี่ยอาจารย์บอกไว้สามวิธีเนาะค่ะ เรื่องแรกก็คือการคุ้มดิน การคุ้มดินเนี่ยคือแดดสิบ่เผาดินโดยตรง ความชื้นก็สิบ่ระเหยขึ้นมาเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาหดน้ำหรือว่าน้ำค้างมันมันตกลงมากลางคืนเนี่ยค่ะ มันก็สิซึมลงไปอยู่อยู่ใต้ฟางใต้หญ้า มันก็สิบ่บ่แห้งไปเลยเวลาแดดออกมาเนาะค่ะ แล้วก็อีกวิธีหนึงก็คือการล้างล้างด้วยน้ำฝนนะคะ คือล้างอย่างหน่อยแปดเทื่อ แต่ว่าอยู่เนี่ยค่ะ คือเฮาก็สิเก็บน้ำฝนให้มันได้หลายที่สุดในพื้นที่ของเฮาเพื่อที่สิกดความเค็มอะค่ะบ่ให้มันลอยขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปลูกพืช พืชที่เหมาะสม ถ้าเป็นไม้บ้านเฮาก็คือพวกต้นมะขามแปรต้นมะขามเทศอะค่ะ ต้นมะขาม ต้นกำปู ต้นพะยุงที่มันอยู่ในพื้นที่แล้วมันก็ทนต่อความเค็มอะค่ะ แล้วก็ถ้าหลังนาก็สิมีการปลูกถั่วต้นมะอึปลูกฟักทองเนี่ยค่ะ หรือว่าเฮาสิหว่านข้าวสลับเพื่อคุ้มดินก็ได้ อันนี้ก็เป็นสามวิธีหลักที่ใส่ในพื้นที่ค่ะ แต่ก่อนแม่ถามว่าสุขุดหน้าถิ่มสุสิเฮ็ดหยัง บอกว่าสิปลูกกล้วยให้กิน แล้วก็ได้กินกล้วย เพิ่นมากินเห็ดปวกเห็ดโคนอะค่ะ ปีที่แล้วก็มีเห็ดค่ะ เห็ดธรรมชาติ เห็ดเพาะ เห็ดหน้าดินเนี่ยค่ะ จากแต่ก่อนเขาว่าโอ๊ยหมองมันบ่เคยมีมันสิมีได้จั่งใดเนาะค่ะเฮาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเนี่ยมันเกิดจากในพื้นที่ของเฮา มีผึ้ง มีตอ มีแมงหลายๆอย่างอะค่ะ แล้วก็ปลาในนาของเฮาเนี่ยจากแต่ก่อนเฮาปล่อยปลาลงไปเนี่ย คือมันสิหายหมดเลย พอมาจัดการเรื่องของระบบเฮ็ดคลองใส่ไก่เฮ็ดหลุมขนมครกอะค่ะ ปลาเนี่ยมันสามารถขยายพันธุ์แล้วก็เฮาอยากกินตัวน้อยตัวใหญ่เฮาก็เลือกกินเอาเลยอะค่ะ แล้วก็จากที่บ่มีฮ่มอยู่อะค่ะ ต้นไม้เจ้าของปลูกแน่พอซอยปลูกซอยดูกันดูแลจั่งซี้อะค่ะ
จากความสำเร็จในพื้นที่ของตน แม่ออนขยายผลสู่พื้นที่เพื่อนบ้านในชุมชนและจังหวัดใกล้เคียง โดยมุ่งหวังว่าการคืนชีวิตให้แผ่นดิน จะเป็นการเริ่มต้นที่นำไปสู่การสร้างสังคมแห่งความสุขร่วมกัน อย่างยั่งยืน